รัฐบาลมีความห่วงใยประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยง เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ พบการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่มากขึ้นครับ อีกทั้งยังเป็นช่วงที่มีการผ่อนคลายมาตรการโควิด-19 ซึ่งอาจทำให้ประชาชนบางส่วนครับ ลดความเคร่งครัดในการปฏิบัติตัวลงไปครับ โดยเฉพาะการไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ทำให้โรคติดต่อทางเดินหายใจ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่ระบาดเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ รัฐบาลจึงเชิญชวนพี่น้องประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยงครับ ได้แก่หญิงตั้งครรภ์ เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี ผู้มีโรคเรื้อรัง บุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคอ้วน ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่สถานพยาบาลในระบบประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่ง ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล คลินิกเอกชน และโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้นะครับ กรมควบคุมโรคครับ ได้ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมแห่งชาติ ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2565 ให้กับประชาชน 7 กลุ่มเสี่ยง โดยขยายเวลาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่มเติมออกไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ครับ